คลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดถึงเรื่องของเทวดาชั้นจาตุมหาราช ที่เป็นเทวดาชั้นที่1นะครับต่อเนื่องก็คือต่อจากชีวิตประจำวันของเทวดานะครับว่าวันๆก็ทำอะไรบ้างก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวกินอาหารเนรมิตสิ่งของต่างๆนะครับในคลิปนี้ก็คือเป็นข้อที่8นะครับข้อที่8คือเทวดาเนี่ยจะต้องทำงานทำหน้าที่พิเศษนะครับ เทวดาชั้นจาตุมหาราชเนี่ยจะ มีหน้าที่ทำงานพิเศษ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นกรณีมหาเทพเนี่ยงานพิเศษของเทวดาชั้นจตุมหาราชก็คือการไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ครับ ถ้าไม่ใช่เทวดาชั้นจตุมหาราชประเภทมหาเทพเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ในชั้นที่2ได้นะครับเพราะว่าพระอินทร์เนี่ยอยู่ในชั้นที่2ส่วนตัวของเทวดาที่รองลงมาก็คือเป็นชั้นกลางนะครับงานหลักที่จะเป็นงานพิเศษที่ถูกใช้งานก็คือการไปทรมานนักโทษในนรกครับ นี่คือ2งานที่ เทวดาชั้นจตุมหาราชจะต้องไปทำนะครับเป็นงานที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ กรณีของชั้นที่2เนี่ย ก็คือประเภทที่เป็นเทวดากลุ่มที่รองลงมาในกลุ่มแรกก็คือมหาเทพกลุ่มที่2ก็จะเป็นตัวของเทวดาชั้นกลางนะครับจะต้องไป ลงโทษหรือว่าไปทำโทษ สัตว์นรกที่อยู่ในมหานรกต่างๆนะครับที่มีประมาณ500กว่าขุมหน้าที่ของเทวดาเหล่านั้นคือต้องไปลงโทษครับไล่ตั้งแต่ตัวของพญาครุฑก็ต้องไปลงโทษนักโทษที่เป็นสัตว์นรกนะครับ พญานาคเองก็เช่นกันครับก็ต้องไปลงโทษสัตว์นรกกุมพันละคมพันทุกอย่างก็จะมีหน้าที่ไปลงโทษสัตว์นรกครับนี่คือถ้าเราจะเห็นว่านายนิรยาบาลที่อยู่ในตัวของ สัตว์นรกเนี่ย อันนั้นแหละครับคือเทวดาชั้นจตุมหาราชหน้าที่เป็นหน้าที่พิเศษที่เขาจะต้องลงไปช่วยพญายมบาลเพื่อลงโทษสัตว์นรกครับ คุณผู้ฟังอาจจะเห็นว่า ถ้าเป็นกรณีของในนรกเนี่ยก็จะมีพวกนายนิรบาลเนี่ย เขาลงโทษสัตว์นรกอยู่เป็นประจำแล้วนั่นแหละครับคือตัวเทวดาชั้นจตุมหาราช แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นนายนิรบาลจริงๆก็มีนะครับแต่ว่าจะมีผสมกันไประหว่างเทวดาชั้นจตุมหาราชกับตัวของ ตัวนายนิรบาลจริงๆที่เขามีหน้าที่ลงโทษอยู่แล้ว นี่คือหน้าที่ที่เป็นหน้าที่พิเศษหรือว่างานพิเศษของเทวดาชั้นจตุมหาราชนะครับว่าจะต้องไปลงโทษสัตว์นรก ในขุมนรกต่างๆนะครับที่มี500กว่าขุม ส่วนอีก หน้าที่หนึ่งนะครับก็คือหน้าที่ของการขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ของเทวดาชั้นจตุมหาราชประเภท มหาเทพนะครับ ก็คือ ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่9นะครับ เป็นข้อสุดท้ายของกิจกรรมในแต่ละวันของเทวดาชั้นจตุมหาราชนะครับ ข้อที่9ก็คือเทวดาทุกตนตั้งแต่มหาเทพจนเทพชั้นต่ำเนี่ยจะต้องศึกษาธรรมะครับ ไม่ได้ว่า แบบอยู่ดีๆก็ไม่ได้ศึกษาธรรมนะครับ ต้องศึกษาธรรมทุกรูปทุกตัวแล้วก็ทุกตนของเทวดาครับ จะมากจะน้อยนี่คือเป็นหน้าที่ที่ถูกกำหนดมาเลยนะครับ เพราะว่าเทวดาเป็นเทพชั้นสูงไม่ใช่เป็นมนุษย์ธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานหรือว่าเป็นเทพชั้นต่ำหน้าที่หลักๆเขาก็จะต้องเรียนรู้ธรรมะด้วยครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมประจำวันของเทวดาทั้งหมด9ข้อนะครับ ที่วันๆหนึ่งเขาทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของเทวดาชั้น1ต่อนะครับ